คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ ต้องมีแนวทางหวยฮานอยนะคะเพื่อนๆรอบปกตินะคะมาฝากเนาะของงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเนาะเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนนะคะ ออกเลขเบิ้ลนะคะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเพื่อนๆ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเนาะแล้วก็หกหกนะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกหก สองตัวบนเราไม่เข้านะคะสองตัวล่างเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขหกนะคะต้องให้เด่นหกเนาะก็จะเข้าหกหกนะคะเพื่อนๆมาเลขเบิ้ลแบบนี้นะคะเพื่อนๆทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ ตัวที่เจาะให้ไม่มีนะคะเพื่อนๆเข้าแต่เพื่อนๆที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะยังไงไปตามกันต่อของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะเลขในตารางนะคะมีเลขแปด เจ็ด สี่ ห้า สอง ศูนย์ หนึ่งนะคะเลขเด่นคือเลขห้ากับเลขสอง เหมือนกับ พิเศษเลยนะคะเพื่อนๆเด่นตัวเดียวกันเลยเนาะ เลขห้านะคะเพื่อนๆมีห้าศูนย์เนาะ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะเลขสองมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ด สองแปดนะคะตัวกันจะเป็นเลขสี่เนาะ มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด เลขที่ต้องชอบนะคะ หนึ่งศูนย์ สี่แปด เจ็ดแปดตัวสุดท้ายก็คือแปดหนึ่งนะคะชอบตัวนี้เนาะ แล้วก็สี่หนึ่งค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเลขเดียวกับต้อมก็ตามได้เลยนะคะแล้วก็สายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขห้ารูดเลขสองนะคะ เหมือนกับรอบพิเศษเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ หรือว่าท่านไหนที่ชอบเลขเบิ้ลนะคะก็ตามได้เนาะต้อมว่าน่าจะมารอบปกติเลยนะคะ น่าจะมารอบเดียวเลยเนาะ ยังไงนะคะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังเนาะวันนี้ต้อมพารวยขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย